สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าหนูชมพูกันนะมันมีสุ่มในกาชาการันตีเทพผมบอกกันว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ดีมากๆนะฮะเป็นตัว support ที่โคตรดีเลยนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครตามเกมนี้อยู่รับชมเกมอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องครับสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับผมก็มีสิทธิพิเศษด้วยแล้วก็อีกช่องนึงก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆนะครับก็กดให้กันได้เลยนะครับผมโอเคก็ตัวนี้ครับมันอยู่ในสุ่มกาชาเนี่ยตัวนี้เลยนะครับการันตีเทพนะสุ่มแค่8รอบเองนะครับ ก็ได้มาใช้งานแล้วเรามาดู skill ความสามารถกันนะครับมันดียังไงนะนี่ผม confirm เลยขนาดพวกเทพๆนะครับ ที่พลัง50ล้าน60ล้าน100ล้านเนี่ยนะครับยังใช้ตัวนี้อยู่เลยนะโอเคก็มาดูการ stat นะครับตัวนี้นะครับมันอยู่ เป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับผม stat นะอยู่ที่714นะ ชื่อในอนิเมะเนี่ยคือเอ็มลิสนะครับผมก็เป็นพลังจิต 100% นะ เรามาดูกันที่ stat นะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็คือเป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับแล้วก็มีพลังป้องกันสูงนะครับกว่าพลัง speed ทุกๆอันเลยแล้วก็มีเลือดเยอะด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆตัวนี้นะครับ ตอนเรารีสายฟ้าเราก็รี speed ก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นโปเกมอนสาย support ใช่ไหม โปเกมอนสาย support เนี่ยการออก skill ช่วยเหลือเพื่อนก่อนเนี่ยเป็นอันดับแรกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับนั่นก็ควรจะรีให้ได้ speed ก่อนนะครับผมบอกก่อนเลยถ้าเกิดว่าตัวเอ็มลิสเนี่ยเปิด speed เยอะๆนะครับแล้วเปิด skill ให้เพื่อนก่อนเนี่ยทีมเนี่ยจะอยู่ในชัยชนะค่อนข้างดีนะครับผม ก็มาลองทำกันดูนะครับ ส่วนนิสัยเนี่ยนะฮะมีอยู่2อันนะครับนิสัยเนี่ย ก็ ถ้าเป็นสาย Special Attack ใช่ไหมก็จะมีโบราณแต่ว่าโบราณนะผมไม่ได้แนะนำหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่สายโจมตีนะครับ เอานิสัยที่มันบวก speed อะบวก speed 10% แล้วก็ลดพลังโจมตีเวทไปพลังโจมตีกายภาพไปนะครับตัวนี้จะเหมาะที่สุดสำหรับมันนะ มาดูคุณสมบัติกันนะครับในส่วนของคุณสมบัติของ เอ็มลิส เนี่ยนะครับ พลังจิต ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ นี่เลยมาดูเลยคุณสมบัติที่1นะฮะ ก็หลักๆนะครับมันมีหลายอันมากๆนะครับแต่ว่าที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมชอบให้ใช้ speed มากกว่านะครับผมให้มันอยากให้มันไวๆนะครับให้มันออก skill เร็วๆนะมันจะช่วยเหลือเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็คุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับถ้าเป็น Shade Skin เนี่ยก็คือมีโอกาส 50% ฟื้นฟูสภาวะผิดปกติถามว่าดีไหมก็ดีนะอันนี้นะครับแล้วก็ Curse Body นะครับเมื่อถูกโจมตีนะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้ฝ่ายโจมตีเพิ่มการ cooldown skill 2รอบนะครับผม ก็คือเหมือนติดให้ debuff ของเป้าหมายมันใช้ skill ได้นานขึ้น ช้าขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ Friend Guard เนี่ยก็คือยกเว้นตัวเองนะครับ เพื่อนๆนะครับลดความเสียหาย 15% ที่ได้รับนะฮะ แล้วก็นี่ครับ Aftermath นะฮะ เมื่อตายแล้วนะครับ ตายแล้วจะสร้างความเสียหายนะครับ Special Attack หรือ ATK ให้กับเป้าหมายศัตรู 150% นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าระเบิดล่างอะไรเงี้ย แล้วก็โกอี้นะครับ เมื่อถูกโจมตีระยะใกล้จะลด speed เป้าหมาย 15% นะครับ คือถามว่าทุกอันดีไหมทุกอันดีหมดนะ ทุกอันดีหมดเลยนะครับ ถือว่าอันไหนก็ได้ ง่ายแหละ อันไหนก็ได้ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ Friend Guard นะ อ่ะโอเค ถัดไปนะครับผม เราไปดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะต่อมานะครับ เราไปดูความสัมพันธ์กัน เอ็มลิสนี่จับความสัมพันธ์ชะตาโปเกมอนได้ 4 ตัวนะครับ เริ่มกันที่มานาฟี่ก่อนนะกัน มานาฟี่ให้เลือดนะ ลูเกียให้ speed นะครับ แล้วก็เจ้าหนูสีฟ้าสีเหลืองนะครับ ทีมเขาเลยนะ ให้ speed แล้วก็เลือดเช่นกันนะ ก็ไปหาทำกันได้ตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับเป็นอาวุธบ้างนะครับ อาวุธนะฮะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนพลังจิตใช่ไหมดีที่สุดอ่ะ ผมให้ใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน Metal Coating นะครับ กับอีกอันนึงเนี่ยนะครับ ก็คือเขี้ยว speed นะ แล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับ ก็ใส่กล่อง Blessing ได้นะครับ กล่อง Blessing เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีเลยนะฮะ ก็จะมีพวกต้านทาน cri นะครับ แล้วก็ป้องกันสภาวะผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้เช่นกันนะ มันจะเพิ่ม stat ช่องสีเขียวแล้วก็ ability ข้างล่างนะครับ มันจะทำให้โปเกมอนมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นในการสวมใส่อุปกรณ์นะครับผม แล้วก็ในอุปกรณ์ที่ถือเนี่ยสามารถตีบวกได้เยอะได้เลยทำอาวุธดาวก็ได้นะครับผม ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของตัวโปเกมอนให้เก่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อาพิคอนเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันไปอัพเอานะอาพิคอนริบบิ้นลูนเนี่ยเอาไปอัพเอานะครับผม แล้วก็ค่าความสนิทค่าความผูกพันเนี่ยไปอัพเอานะครับ ไปปลดล็อกก่อนนะครับผมอ่ะไปดูในส่วนของสิ่งที่สำคัญกันดีกว่านะครับ สิ่งที่สำคัญของตัวนี้เราไปดูเรื่อง skill การ ability ต่างๆ ของตัว Emrys นะครับผม เริ่มกันที่นะครับ skill ติดตัวนะครับLevitate นะครับ ในการต่อสู้นะครับ ถ้ามี Emrys อยู่ในทีมนะ นอกจากตนเองนะครับ เมื่อความโกรธไม่พอนะครับโปเกมอนอื่นนะครับ สามารถใช้ความโกรธเท่ากับเลือด 80% ของ Emrys ได้นะครับเพื่อปล่อย skill นะครับ ทุกรอบจะฟื้นฟูนะครับ เลือดสูงสุด 5% โอ้โหโคตรขี้โกงเลย <laughs> มีการแชร์ความโกรธให้กันด้วยนะนะครับ เมื่อความโกรธไม่พอนะครับ โปเกมอนอื่นสามารถใช้ความโกรธเท่ากับเลือด 80% ของ Emrys เพื่อปล่อย skill ได้ โอ้โห ต่อมาครับ skill แรกครับคือ skill Charm นะครับ ก็ลดนะครับ พลังโจมตีของเป้าหมายลง 25% 3 รอบนะครับ โอ้โห แบบกลุ่มเลยนะ อันนี้คือตัว debuff ตัว sup แท้ๆเลยนะ ต่อมาเป็นท่า Protect นะครับ เพิ่มเกราะให้กับกลุ่ม เกราะในที่นี้หมายถึงเกราะอมตะนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่เกราะอมตะ เกราะที่เป็นเลือดนะครับ ที่มันจะเป็นแถบเลือดชั้น2นะครับ ที่มันอยู่ด้านบนของเลือดอีกทีหนึ่งนะครับ เกราะนี้จะขึ้นอยู่นะฮะกับค่า HP มากสุด 10% นะครับ แล้วก็จะได้รับเกราะอมตะด้วยนะครับ การโจมตี 1 ครั้งนะครับ ต่อเนื่อง 3 รอบ แล้วก็ skill นี้มี cooldown 4 รอบนะแบบกลุ่มนะครับผม ก็ได้ทั้ง แถบเลือดเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ได้ทั้งโล่อมตะด้วยนะครับผม skill โจมตีนะครับ มีท่าเดียวคือ Extra Sensory นะครับ ก็โจมตีเป็นท่าพลังจิตนะครับ ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะครับ ทั้งกายภาพและเวทของเป้าหมายนะ คือถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ย มีพลังโจมตีเยอะนะครับ skill นี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ damage เป็นกลุ่มด้วย 50 นะครับผม ultimate เนี่ยจะเป็นMemento นะครับ ก็เป็นธาตุพลังจิตนะฮะ โปเกมอนนะครับ จะทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลดพลังโจมตีนะครับ ลดพลังป้องกัน 40% แล้วก็ลด speed 30% นะฮะ เป็นจำนวน 5 รอบนะฮะ ไม่ผิดนะครับ 5 รอบนะ โอ้โห แบบว่าโดนฝังแล้วฝังอีกนะฮะ ใช้แล้วเนี่ยนะครับ เลือดเราจะลดนะครับผม ผลนี้ลบล้างไม่ได้นะครับผม แล้วก็ skill นี้โจมตีบอลที่บินอยู่หรือ อยู่ใต้ดินได้นะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนนะครับ มีป่วน CC นะครับทำให้ศัตรูติด debuff แล้วก็เพิ่มเกราะเพิ่มโล่เพิ่มเลือดเพิ่มพลังให้กับทีมเรา ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ใช้กันโคตรเยอะนะครับ ตัวเทพเลเวลระดับ master เขาก็ยังใช้กันอยู่ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้กับพวกตัวเทพๆได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว sup ที่ดีมากๆนะครับผม ถัดไปเป็น skill ลึกลับนะครับ skill ลึกลับเนี่ยนะครับ ให้ใส่เป็นจำพวกโล่อมตะก็ได้ นะครับผม speed เนี่ยสำคัญมากๆเด้งเลือดนะครับผม พลังป้องกันต่างๆเนี่ยใส่ได้นะครับ สังเคราะห์แสงใส่ได้เด้งเลือดใส่ได้อะไรประมาณนี้ไปหาใส่นะครับ แล้วก็พวก ต้านทานพวกธาตุผีธาตุอะไรต่างๆเนาะที่ธาตุความมืดนะครับที่พลังจิตมันแพ้ทางอะไรเงี้ยเราก็สามารถหาใส่ได้เช่นกัน ในส่วนของประดับพื้นฐานเลยนะครับ ให้ใส่ประดับสีทองไปก่อนอย่างเงี้ย3ชิ้นก็ได้นะครับ ใส่ให้เหมือนกันนะครับ มันจะเพิ่ม stat 21% นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว 14% นะครับ ตีบวกเลเวล100นะครับ มันจะได้ stat แถวสีขาวนะ เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็สวมใส่พวกหินเพิ่มพลังได้นะครับ หินประดับนะฮะ ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับ ก็ไปสุ่มเพชรเนี่ยเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เห็นปะ อัปเกรดแล้วพลังมันจะขึ้นด้วยนะฮะมี stat ทุกธาตุทุก skill เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือด ATK Special Attack Def Special Def Speed นะครับ ไปหาใส่ให้เต็มนะ นอกจากนี้นะครับ ประดับที่ ขั้นสูงเนี่ยก็สามารถหาใส่ได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยประดับพวกนี้นะครับ ลดความเสียหายนะ Supreme นะครับ Eternal เนี่ยนะครับ ลดความเสียหายนะครับ Ho-Oh นะครับ แล้วก็ Ho-Oh เนี่ยความเสียหายจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ นี่เรื่องความโกรธเห็นไหมอันนี้ดีนะครับ persistent เนี่ยนะครับ persistent เนี่ยเหมาะสำหรับโปเกมอนที่ มี ultimate ที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนอยากจะใช้ultimate บ่อยๆนะครับ สามารถใส่ persistent ได้ ตัวนี้ผมก็เชียร์ให้ใส่ persistent นะ เพราะว่า ultimate ของเขาค่อนข้างดีนะครับ อ่ะประมาณนี้ฝึกก็ฝึกให้ได้ 25 บวกขึ้นไปแล้วกันนะ ยีนก็อัพไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปส่อง skill กันนิดนึงนะ จัดทีมนี่ก็เอาแบบชิวๆแล้วกันนะ ให้ดู skill เฉยๆไปตัวเดียวก็แปลกๆอยู่นะ พูดถึงอ่ะ ให้ดู skill เฉยๆก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดู skill ก่อน ไปตัวเดียวเลยโดดๆนะฮะ อ่ะ เอมริส ไปตัวเดียวลองออก
ครับเดี๋ยวนะ
skill กันดูนะฮะ ก็มาถึงก็ต้องใช้ skill นี้ก่อนนะครับ นี่ skill นี้เลยลดพลังโจมตีพุ่งเห็นปะพลังโจมตีเขาลดเห็นไหมครับ แล้วก็ตี นี่ skill นี้อีก นี่ครับเรามาเปิดโล่กันดีกว่า skill นี้นะครับ นี่เปิดโล่ได้พลังนะ อันนี้อยากจะให้เปิดโล่ไว้นะครับ เพราะว่าพอเราใช้ ultimate เนี่ยเลือดมันจะลดนะครับ ลดไปultimate มาแล้วนะครับ เราใช้ ultimate ดูก่อนลองดู ultimate ไหม อ้าวตายเลยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เอาใหม่นะครับผม เอาใหม่ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ultimate ก่อนนะ ultimate เนี่ยก็คือโปเกมอนนะครับ ของเป้าหมายพลังลด 40% speed ลด 30% นะครับ ใช้แล้วลดเลือดนะครับ ใช้แล้วเลือดเราจะลดนะ ผลนี้ลบล้างออกไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะมีโล่ครับ ตีไปก่อนนะครับ ตีเพื่อเพิ่ม turn ก่อนนะ ตีเพื่อเพิ่ม turn ก่อน ตีไปเรื่อยนะ ตีไปเรื่อยนะครับ ผมบอกก่อน อันนี้ตีไปเรื่อยก่อนนะ ตีไปเรื่อยนะครับ จน ultimate เต็มนะ ตีไปเรื่อยนะครับจน ultimate เต็มพอ ultimate เต็มปุ๊บให้เปิดโล่ก่อนนะครับ เปิดโล่เสร็จแล้วค่อยใช้ ultimate เห็นไหมครับ เราจะไม่ตายนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดโล่แล้วเราใช้ ultimate คือเราตายนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ตีไปเรื่อยก่อนนะครับ ตีไปเรื่อย ยังไม่ต้องใช้ ultimate นะครับ ใช้ ultimate ตอนมีโล่เท่านั้น เห็นไหมครับ ใช้ ultimate ตอนมีโล่เท่านั้นนะครับ แล้วเราจะรอดนะครับ ให้ดูนะ ผมตี ผมลดนี่ก่อน ปึ้ง ผมตีก่อน เดี๋ยวผมใช้ ultimate ทีหลังนะ แต่ว่าเปิดโล่ก่อน อย่างเงี้ย เปิดโล่ปุ๊บแล้วใช้ ultimate เห็นไหมครับ เราจะไม่ตาย เห็นไหม นี่เข้าใจนะฮะ วิธีใช้นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่เปิด เราไม่เปิดโล่ เราใช้ ultimate ดูนะ นี่สมมติ เราไม่เปิดโล่ครับ หรือเปิดโล่ไปแล้วนะครับ หรือเปิดโล่ไปแล้วอย่างนี้ปุ๊บแล้วโล่มันหายไปดูนะเห็นโล่มันหายไป อ่ะนี่ถ้ามีโล่ง่ายเลยถ้ามีโล่ใช้ ultimate แล้วจะไม่ตายเห็นไหมครับ มันจะมีโล่มา support แทนปะ ยังไงก็อึดอะนะครับคือเขาไม่ใช่สายโจมตีไงเขาเป็นสาย sup ไงนะครับถ้าเรามีคู่ขนานสองข้างนะครับเราก็ใช้ไอตัว2ตัวอยู่ข้างเราโจมตีแทนนะครับเห็นปะ ถ้าสมมติ เราไม่เปิดโล่อะเดี๋ยวผมไม่เปิดโล่นะ ถ้าไม่เปิดโล่แล้วผมใช้ ultimate ผมตายเลย เห็นปะ โอเคต้องประมาณนี้นะวิธีใช้งาน Emrys นะครับผม โอเค ตอนเราจัดตัวเนี่ยนะฮะตอนเราจัดตัวเนี่ยนะครับ ตอนเราจัดตัวเนี่ยก็เอาพวกพลังจิตมาคู่กันก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ครับจัดประมาณนี้เถื่อนๆนะครับประมาณนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ได้หลายตัวเนาะ โอเคแต่ว่าจัดนี้จะเท่กว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ